อ่ะลองดูรูปนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเรามีแกน x แกน y ที่เราคุ้นเคยกันนะ จากนั้นวัตถุมีการเคลื่อนที่ตามเส้นโค้งตรงนี้นะครับ ตอนแรกวัตถุอยู่ที่จุด P แล้วก็เคลื่อนที่มาอยู่ที่จุด P prime ตอนแรกวัตถุอยู่ที่จุด P นะครับ มันมีรัศมีความโค้ง R ค่าหนึ่ง นะฮะเปิดมุมเซตา นะจากนั้นพอวัตถุเคลื่อนที่จากจุด P มาอยู่ที่จุด P prime นะครับ มันมีระยะทางการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเดลต้า S ตรงนี้ นะฮะซึ่งจากจุด P มาจุด P prime มันมีการขยับเป็นมุมเดลต้าเซตาค่าหนึ่ง แล้วจากรัศมี R กลายเป็นรัศมี R บวกด้วยเดลต้า R โอเคเนาะ เพราะว่าทำไมเราใช้เป็นเดลต้า R เดลต้าเซตานะครับ เพราะว่าเรากำลังพิจารณาให้การเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนที่เล็กๆค่าหนึ่ง นะครับ จากจุด P มาจุด P prime โอเค ทีนี้มันมีรัศมี R มีมุมเซตานะที่ผ่านมาเรามีแกน x y แกน เอ็น ที แล้วก็แกน r เซตาใช่ไหมฮะ สมัยที่เราเรียนไดนามิกกันนะครับ มันจะมีระบบแกนอยู่สามแกนคือแกน x y แกน เอ็น ที แกน r เซตา ตอนนี้มันมีแกน x y แบบนี้นะฮะที่เราคุ้นเคยกัน จากนั้น เรามีแกน r นะฮะ r ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน r ตัวนี้คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ ในชีตตัวนี้คุณสังเกตดูให้ดีๆว่าตัวไหนที่เขาเขียนด้วยตัวธรรมดา ตัวไหนที่เขาเขียนด้วยตัวเข้มนะฮะ ถ้าเขาเขียนด้วยตัวเข้มแสดงว่าตัวนั้นเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่ถ้าเขาเขียนด้วยตัวธรรมดาแสดงว่าตัวนั้นเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ตัวนี้คือ เขาเขียนด้วยตัว r ตัวเข้ม นะฮะ อันนี้ก็คือเวกเตอร์ r คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน r ตอนนี้เรากำลังพูดถึงแกน r กับแกนเซตานะครับ แกน r แกนเซตา ตอนนี้เรากำลังพูดถึงแกน r กับแกนเซตา แกน r ก็คือแกนที่อยู่ตามแนวของรัศมี นะฮะ อันนี้คือเวกเตอร์ r คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน r นะครับ ตอนนี้จุด P ของเราแกน r ของเราเป็นแบบนี้ พอวัตถุเคลื่อนที่จากจุด P ให้ไปอยู่ที่จุด P prime เพราะฉะนั้นแกน r ก็จะขยับไปเป็นแกน r ใหม่ตัวนี้ โอเคเนาะ ต่อมาแกนเซตานะครับ แกน r กับแกนเซตาจะต้องตั้งฉากกันเสมอ เพราะฉะนั้นตัว p เวกเตอร์ p ตัวนี้ นะฮะ เวกเตอร์ p ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกนเซตานะครับ แกนบวก r อยู่แบบนี้ แกนบวกเซตาเป็นแบบนี้นะครับ แกนบวก r ก็คือมันก็จะวิ่งจากจุด origin นะไปถึงตำแหน่งของวัตถุ อันนี้คือแกนบวก r อันนี้เป็นแกนลบ r โอเคเนาะส่วนแกนเซตานะครับจะตั้งฉากกับแกน r เสมอ เพราะฉะนั้นไอ้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยสองตัวนี้จะตั้งฉากกัน แล้วแกนบวกเซตามีทิศทางไปด้านนี้ ทำไมเราให้แกนบวกเซตามีทิศทางไปด้านนี้ เพราะว่าการเปิดมุมเซตาเราเปิดมุมทวนเข็ม นะตอนนี้มุมเซตามันเปิดทวนเข็มไป เพราะฉะนั้นแกนบวกเซตาจึงมีทิศทางทวนเข็มแบบนี้ โอเคเนาะอ่าทีนี้ วัตถุเคลื่อนที่จากจุด P ไปยังจุด P prime เป็นระยะทางตามเส้นโค้งเดลต้า S ค่าหนึ่ง แต่ ไอระยะทางการเคลื่อนที่ตรงนี้เราสามารถแบ่งออกเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวแกน r และการเคลื่อนที่ตามแนวแกนเซตาได้นะครับ เราจะได้ระยะทาง นะเส้นตรงตรงนี้นะครับระยะทางเส้นตรงตรงนี้ก็คือ r delta theta นะฮะ r delta theta มาจากไหน อันนี้เป็น รัศมี r มันกวาดไปรัศมี r ด้วยมุมเดลต้าเซตาค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งตรงนี้ก็จะต้องเอาค่ารัศมีคูณกับค่ามุมที่กวาดไป เพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งตรงนี้ก็คือรัศมี r คูณกับค่ามุมเดลต้าเซตานะครับแล้วเดลต้าเซตาเข้าใกล้ศูนย์เพราะฉะนั้นไอ้ความไอ้ ความยาวส่วนโค้งตรงเนี้ยนะฮะมันจึงเกือบจะกลายเป็นเส้นตรง มันจะเกิดกลายเป็นเส้นตรงเนาะนะครับเราก็ถือซะว่ามันเป็นเส้นตรงนะเพราะว่า มุมเซตาเข้าใกล้ศูนย์โอเคเนาะ แล้ว ระยะทางการเคลื่อนที่ตามแนวแกน r อันนี้คือการเคลื่อนที่ตามแนวแกนเซตานะครับเพราะว่าแกนเซตาเราอยู่อย่างนี้เนาะแกนเซตาเราอยู่อย่างนี้ แล้วระยะทางการเคลื่อนที่ตามแนวแกน r นะครับเป็นระยะเดลต้า r นะเป็นระยะเดลต้า r เพราะฉะนั้น ระยะทางเดลต้า s ก็คือ r เดลต้าเซตาบวกกับเดลต้า r โอเคเนาะนะอันนี้คือรูปซ้ายมือนะครับนะเป็นแบบนี้ คราวนี้มาดูรูปขวามือบ้าง รูปขวามือโอเคเรามีแกน x y ปกติที่เราคุ้นเคยกันนะจากนั้นวัตถุมีการเคลื่อนที่ตามเส้นโค้ง วัตถุมีการเคลื่อนที่ตามเส้นโค้งนะครับถ้าเราสมมุติว่าวัตถุอยู่ที่จุด P สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวัตถุจะมีความเร็วในแนวเดียวก็คือความเร็วสัมผัสกับการเคลื่อนที่ เพราะนั้นก็คือความเร็ว วี พี ตรงนี้นะฮะความเร็ว วี พี ตรงนี้ก็คือความเร็วที่สัมผัสกับแนวการเคลื่อนที่ดังนั้นความเร็ว วี พี ตัวนี้จะตั้งฉากกับรัศมี R เห็นเนาะจะตั้งฉากกับรัศมี R ดังนั้นถ้าวัตถุอยู่ที่จุด P นะครับมันก็จะมีความเร็ว วี พี อยู่ในแนวนี้ ถ้าวัตถุอยู่ที่จุด P prime ความเร็ว วี พี ก็จะอยู่ในแนวนี้สัมผัสกับการเคลื่อนที่ โอเคนะครับ นะ แล้วเราที่ผ่านมา เราพิจารณามุมเราพิจารณาแกน N T แกน N ก็คือแกนที่ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่นะครับนะแกน N ก็คือแกนที่ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ แกน N จะพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางความโค้งของการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นแนวของแกน N จะเป็นอย่างนี้ นะแนวของแกน N อย่างนี้ แล้วแกน T ก็อยู่ในแนวสัมผัสกับการเคลื่อนที่แกน N กับแกน T ตั้งฉากกันนะฮะความเร็วความเร็วความเร็วจะมีในแนวเดียวก็คือความเร็วที่อยู่ในแนวแกน T ต่อมาความเร่งบ้าง ความเร่งมีสองแนวก็คือความเร่งแนว N กับความเร่งในแนว T ใช่ไหมความเร่งมีสองแนวที่เราคุ้นเคยที่เราเรียนกันมานะครับความเร่งในแนว T ความเร่งในแนว N สูตรก็คือ v กำลังสองส่วน r หรือว่า omega square r ใช่ไหมครับแล้วความเร่งในแนว T ก็คือ สูตรว่าไงนะ อัลฟา r ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเรายุบรวมความเร่งในแนว N กับความเร่งในแนว T เข้าด้วยกันนะครับมันก็จะกลายเป็นความเร่งตัวหนึ่ง ที่ในแนว T กับแนว N ยุบรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็มีการเคลื่อนที่ความเร็วเชิงมุมความเร่งเชิงมุมเท่าไหร่ว่าไปจะลงเข็มก็ตามเข็มก็แล้วแต่ โอเคเนาะอันนี้ก็คือที่เราเรียนกันมาคือรูปนี้ นะที่เราเรียนกันมาคือรูปนี้ก็คือแกน N กับแกน T เดี๋ยวเราจะมาดูรูปนี้กัน นะรูปนี้วัตถุเคลื่อนที่จากจุด P ไปยังจุด P prime เป็นระยะทาง delta S ค่าหนึ่ง delta S ก็เท่ากับระยะทางในแนวแกนเซตาก็คือ r delta theta บวกกับระยะทางในแนวแกน r ก็คือ delta r โอเคนะ เพราะนั้นมันจะได้รูปในสมการในหน้าถัดไป นะคือสมการนี้ ดังนั้น ระยะทาง delta S ที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ นะเดลต้าเดลต้าก็คือเล็กๆนะครับเดลต้าก็คือเล็กๆเท่ากับระยะทางในแนวแกนเซตา นะกับระยะทางในแนวแกน r ถ้าดูเทียบกับรูปข้างบนนะเนาะ แล้วสมการนี้สังเกตดูนะครับ S P S P R เล็กเขาเขียนด้วยตัวเข้ม นั่นหมายความว่าอันนี้คือเวกเตอร์นะฮะในขณะที่ R ใหญ่เดลต้าเซตาเดลต้า R ใหญ่เขาเขียนด้วยตัวจาง แสดงว่าอันนี้เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับนั่นหมายความว่าเวกเตอร์การเคลื่อนที่เดลต้า S จาก P ไป P prime จากจุด P ไปจุด P prime นะฮะ ระยะทางการเคลื่อนที่นะเป็น เดลต้า S เท่ากับระยะทางการเคลื่อนที่ตามแนวแกนเซตาบวกกับระยะทางการเคลื่อนที่ตามแนวแกน R เรามีระยะทางการเคลื่อนที่ตัวหนึ่งเราสามารถแตะเข้าแกนเซตากับแตะเข้าแกน R ได้ถูกป่ะ นะก็เป็นแบบนี้นะครับจากนั้นผมเอาเดลต้า T มาหาร ผมเอา delta t มาหารทั้งสามเทอม เป็น delta s หารด้วย delta t แล้วก็เทอมหน้าหารด้วย delta t เทอมหลังหารด้วย delta t นะครับ ระยะทางการเคลื่อนที่หารด้วย delta t แล้วเรา take limit ของ delta t เข้าเข้าใกล้ศูนย์ มันก็คือความเร็วเห็นไหมฮะ คือความเร็วนะครับ ระยะทางหารด้วยเวลา take limit ของเวลาเข้าใกล้ศูนย์ เราจะได้ความเร็วชั่วขณะหรือว่าความเร็วณขณะนั้นนะครับ เป็นความเร็วของจุด P สังเกตดูเนาะ V ตัวนี้เขาเขียนด้วยตัวเข้มนะครับ เหมือนกัน take limit ของ delta t เข้าใกล้ศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้น delta omega การเปลี่ยนแปลงของมุมเทียบกับเวลาก็คือความเร็วเชิงมุมใช่ไหมฮะ delta theta หารด้วย delta t ก็คือโอเมก้าคือโอเมก้านะครับ เพราะฉะนั้นจาก delta r หารด้วย delta t นะฮะ delta r หารด้วย delta t take limit delta t เข้าใกล้ศูนย์ มันก็กลายเป็น dr by dt สมัยที่เราเรียนแคลคูลัสกันเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเวลา take limit ของ delta เข้า delta t เข้าใกล้ศูนย์นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น delta t dr by dt นะดังนั้นเราจะได้สมการความเร็วออกมา เมื่อกี้เป็นการเคลื่อนที่นะครับ คราวนี้เป็นความเร็ว ความเร็วก็จะประกอบด้วยความเร็วความเร็วในแนวแกนเซตาแล้วก็ความเร็วในแนวแกน r เหมือนเดิมนะ ดูให้ดีนะครับ ตัวไหนเขาใช้ตัวเข้ม ตัวไหนเขาใช้ตัวจางนะฮะนะความเร็วประกอบด้วยความเร็วในแนวแกนเซตากับความเร็วในแนวแกน r โอเคเนาะแต่สังเกตนิดนึง อันนี้เป็นแกน n กับแกน t นะฮะ แกน n กับแกน t ความเร็วมีแนวเดียวก็คือความเร็วที่อยู่ในแนวแกน t ความเร็วจะอยู่ในแนวสัมผัสกับการ